Pimdalha Pachom สวัสดีค่ะน้องเกลค่ะโดเรมอนค่ะโนบิตะค่ะโดเรมี่ค่ะ
<laughs> ใช่ วันนี้น้องเกลจะมาเล่นเกมอะไรให้เพื่อนๆดู
ข่าวมองกดโดเรมอนโดเรมี่น้อง
ใช่แล้วก็อันนี้นะคะ คุณแม่คิดเกมขึ้นมานะคะ เป็นเขาวงกตนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องเกลจะใช้ตุ๊กตาเดินอ่าน้องเกลจะให้ใครเป็นคนเดิน
นี่ค่ะ โดเรมอนค่ะกับโดเรมี่และน้องบิตะยืนอยู่ข้างหน้าเลยค่ะเดี๋ยวน้องบิตะจะไปรออยู่ข้างหน้านะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวน้องบิตะเดินมาทางนี้ดีกว่า
<laughs> อ่ะอ่ะ
ไปไปเรียกค่ะมงกดกันดีกว่า จริงแล้วน้องเกลว่าจะเล่นคุณครูแต่นักเรียนแต่กับนักเรียนนะคะแล้วครูฝนตกนะคะน้องเกลเลยมาเล่นเกมนี้แทน
ใช่อ่ะ ไหนน้อง
วันนี้นะบอกไว้ก่อนเลยว่ามีอะไรสังเกตบ้าง ผิดปกติบ้างไหมคะก็คือคุณแม่คะ
<laughs> อ่ะไหนคะน้องเกลเดินเลยค่ะไหน อันนี้ค่ะ
โดเรมอนก่อนนะ
อ่ะฮะ
ถ้า ถ้าถ้าลืมไปแล้วให้โดเรมี่ช่วยเลือก
โอเคเลย
โดเรมี่ก็จำไม่ได้ ตรงนี้ไม่เอาไม่ได้ไม่เอา
อ่ะ
ทางนี้ไม่เอา อืมแต่ว่า ไม่เอาไปทางนั้นอืมแต่ว่าทางออกมันก็หมดโดเรมี่ช่วยเลือกหน่อย ไปทางที่เข้ามา ตรงนั้นสิก้า ดูเหมือนว่าจะใช่นะ แล้ว ช่วยเลือกทางหน่อยอืมว่าจะ ว่าจะเดินไปตรง ตรงไปแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวตรงนั้นนะคะ แล้วยังไงอีกแล้วแล้วเลือกทางให้เลยอืมก็เลี้ยว เลี้ยวที่เป็น โค้งๆนั่นค่ะ แล้วยังไงต่อ ก็ เลี้ยวตรงนั้นไปเลย แล้วยังไงต่อก็เดินตรงไปเลยค่ะ
อ้าวเจอทางออกแล้ว
มาถึงก็นั่งกินโดเรยากิเลยอ่ะ
<laughs> กินโดเรกินเลยเหรอโอเคอันนี้ก็สนุกไหมคะเกลเล่นเกมหาทางออก
โดเรมีโดเรมี่ก็ยังไม่ได้เดินนะ
อ่ะอ่ะโดเรมี่เดินเลยค่ะ
ทางไหนดีช่วยเลือกหน่อยเนี่ยลืมไปหมดเลย ไปทางไหนดีทางนี้ไม่เอา ไปทางนี้ ไม่เอาไปทางนี้ไม่เอา แต่มันก็ทางออกมันก็หมดเลยนะโดเรมอนช่วยเลือกหน่อย เออว่าจะ เดินเดินเลี้ยวกลับไปหน่อยได้ไหม เดี๋ยวยังไงแล้วก็เลี้ยวตรงนั้นดีไหมที่ที่เป็นแบบโดเรมอนช่วยเลือกทาง เลี้ยวตรงนั้นที่มา เดินมาอะไรอ่ะโอเค โอเค แล้วก็น้องยังไงต่อล่ะ แล้วก็เลี้ยวตรงที่มันมีกว้างๆเลย แล้วก็ ยังไงต่อ ช่วยเลือกทางไหมแล้วก็เลี้ยวตรงนั้นไปเลย ไปช่วยเลือกทางแล้วแล้วก็ยังไงต่อแล้วก็เลี้ยวตรงนั้นไปเลย แล้วก็ ตรงไปเลยชึบ
เจอกันแล้วค่ะสามคนโดเรมอนโดเรมี่และโนบิตะอ่ะไหนเป็นยังไงบ้างคะน้องเกลเกมนี้สนุกไหม
พอพอพูดสนุกแล้วโนบิตะมันเล่นค่ะ
เดี๋ยวตอบแม่ก่อนสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เนาะก็อันนี้นะคะเป็นเกมง่ายๆนะคะสนุกสนุกจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถสา ทำทางให้ซับซ้อนกว่านี้ก็ได้นะก็อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากเลยมีแค่อะไรคะเกล
ตุ๊กตา
อ่า
กรรไกรแล้วก็ ไม้ไผ่
ไม่ใช่อันนี้คืออะไรคะ
สกอตเทป
อ่าแล้วก็เชือกไหมพรมนะคะก็
ใช่ค่ะนี่นะคะใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็ไปคิดไปหาแบบเขาวงกตมาจากในอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะก็ ทำเวลาว่างของเด็กให้เป็นประโยชน์เนาะโอเคแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าน้องเกลจะมาทำอะไรอีกอย่าลืมติดตามชม
Pimdalha Pachom สับปะรดอยู่ตรงนู้นค่ะ
โอเคสวัสดีเพื่อนๆก่อนค่ะ
ถ้าน้องจะทำอะไรอย่าลืมกดติด เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องแกเติมรายละเอียดให้ใต้คลิปนี้นะคะบ๊ายบายถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Pimdalha Pachom ด้วยนะคะ ถ้าให้เราอยากถ้าให้เราทำอะไรอีกอย่าลืม คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ